มาพบกับช่อง PNR 1996 Racing อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เป็นปั๊มน้ำมันเล็กๆเอง แล้วก็บ้าน อยู่ฝั่งตรงข้ามผมนะครับ อีกด้านจะเป็นห้างอะไรแบบ เหมือนแบบ ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรประมาณนี้ ทีนี้ผมจะไปดูบ้านหลังหนึ่ง ซึ่ง ผมก็มีงานในการซ่อมอีกแล้ว เป็นการ restoration ในรถ พวกตระกูลลาวพวกลาดงลาด้าอะไรอย่างงี้นะครับผม แล้วแต่จะเรียก แต่จริงๆแล้วอ่ะ เหมือนกับเป็นการ เล่นแบบ simulation ก็คือว่า แต่ก็ไม่ได้แบบ 100% หรอก เพราะว่า จริงๆอ่ะ ว่าจะแวะมาเอารถด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูรถกันดีกว่า เดี๋ยวนะ อ้าว เฮ้ย ลืมไปติดต้นไม้เดินไม่ได้ รถนี่ไงครับ ลาด้าครับผม น่าจะเป็นรุ่นตระกูล 204 205 อย่างเงี้ยครับผม เฮ้อ แตรดังดี อันนี้ดีกว่าคันที่แล้ว เพราะว่าไอ้คันที่แล้วคือ แทบจะไม่มีฝากระโปรงหน้าหรือหลังเลยแม้แต่นิดเดียว ชิ้นส่วนหลุด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอามา restoration ที่บ้าน เดี๋ยวข้ามไปดูตอนที่เข้าอู่กันเลยดีกว่านะครับ ไปกัน และนี่คือ ใช่ครับ นี่คือการทำรถนะครับผม จริงๆแล้ว สภาพยาง4เส้นยังใช้ได้ดีอยู่ แต่ว่าข้างนอกจะดูแบบสกปรกนิดนึงนะครับผม โห สีฝากระโปรงหน้าหลังนี่ไม่เหมือนกันเลย เป็นสีแดงตัวแล้วเป็นสีออกครีมๆ ไฟหน้าก็หาย กันชนหน้าหลังก็หาย เบาะ ฝั่งคนนั่งทั้งหน้าหลังไม่มีเลย อ่ะ มาลอง restore กัน ขัดสีใส่ไฟหน้า จากนั้นก็ เอาเบาะหลังมาใส่ นั่นแหละครับ แล้วก็ เอาเบาะนั่งข้างหลังมาใส่เสร็จ เอาเบาะนั่งข้างหน้ามาใส่ด้วย จากนั้นก็ กันชน หลัง นะครับผม ต่อไปก็เป็นกันชนหน้า ต้องประกอบทีละชิ้นครับผม จริงๆรถคันนี้เป็นรุ่นตระกูลแบบเดียวกับพวกลาด้าพวกรถรัสเซียนะครับผม เอาละครับเก็บกล่องเครื่องมือถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยไปลองเครื่องกันดีกว่า <coughs> เสร็จแล้วมั้งเดี๋ยวออกไปดูรถหน่อยดีกว่า วันนี้ไม่เล่นสนุก โอเคไปลองเครื่องกัน โว้ เจ๋งโคตร เปิดกล้อง เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ตัวตึง ไม่ต้องถอยหลังถอยหลัง <coughs> ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ รีวิว การฟื้นฟูรถรัสเซียที่ถูกทิ้งร้างนะครับ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ